วันนี้เราอยู่ในงาน ibm Solution Summit สองพันยี่สิบสาม นะครับผมอยู่กับเราคือคุณสุรฤทธิ์จากทาง ไอ บี เอ็ม Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในงานวันนี้นี่ทาง ไอ บี เอ็ม มีมาด้วยกัน ห้า ธีมนะครับผมมีอะไรบ้างครับพี่
ครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆ
ครับ
คือ สอง เทคโนโลยีหลักๆ ก็คือ hybrid cloud แล้วก็ AI นะครับ
ครับ ครับผม
แต่ก็จะมีส่วนเข้าไปช่วยธุรกิจ Transform นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะใช้เรื่องของ Data and AI นะครับเรื่องของ
ครับผม
automation
ครับ
เรื่องของ security นะครับ
ครับผม
เรื่องของ sustainability
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ hybrid cloud ด้วยครับ
อืม ครับผม ซึ่งวันนี้ ไอ บี เอ็ม จะเน้นมาก ๆ เลยในเรื่องของ AI กับเรื่องของ hybrid cloud ซึ่งก็เป็นเทรนด์อนาคตทั้งคู่
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญเหมือนกันที่ ไอ บี เอ็ม มาเปิดตัว ไอ บี เอ็ม Watsonx ในประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมช่วยเล่าเรื่อง ไอ บี เอ็ม Watsonx ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ไอ บี เอ็ม Watsonx ก็คือเป็น next generation ของ AI กับ Data Platform นะครับ
ครับ
เพื่อให้ภาคธุรกิจนะครับสามารถนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆของ AI โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
generative AI นะครับ
ครับ
เข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับในวงกว้างขององค์กรด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับผม
โดยเน้นที่ Data นะครับที่เราสามารถเชื่อถือได้
ครับ ครับ
AI model ที่เราสามารถเชื่อถือได้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับ
อ่าครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม AI ในแบบ Hybrid Multi Cloud เลย
ใช่ครับใช่
แล้วก็จะมีจุดเด่นที่เหนือกว่าคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน คือการที่ว่าทาง ไอ บี เอ็ม เนี่ยมีตัว Pre-tune Model มาให้เราแล้ว
ครับ
พร้อมใช้งานแล้วก็ยังสามารถไปปรับแต่งเพื่อเพิ่มข้อมูลธุรกิจเราเข้าไปได้อีก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผม
ก็คือจะเป็น foundation model นะครับที่ที่เป็นเหมือน pre-train model
ครับ
นะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะเอา Data ของตัวเองเนี่ยมา fine tune model ได้นะครับ
ครับผม
มันก็จะลดเวลาถ้าเทียบกับการทำ machine learning สมัยก่อนนะครับเชื่อว่าจะสามารถลดเวลาได้นะครับ
อ่า ครับ
โปรเจกต์ใหม่ๆ
ครับผม
ก็สามารถที่จะ go live ได้ในหลักสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถ train ได้ด้วย Data นะครับที่ลูกค้าสามารถที่จะเชื่อถือได้นะครับเราก็จะมีแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการ
ครับผม
Data ให้ด้วยนะครับ
อืม ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่อง Solution AI เนี่ย ตอนนี้ ไอ บี เอ็ม มีให้ครบในทุกมิติแล้ว
ถูกต้องครับ
อืมอย่างนั้นคราวนี้ขอข้ามมาคุยเรื่องของ Automation เพิ่มหน่อยครับผม
ครับ
ในปีนี้ Automation เนี่ยก็น่าจะยังเป็นประเด็นสำคัญของภาคธุรกิจองค์กรอยู่
ครับ
ในมุมของ ไอ บี เอ็ม ตอนนี้มีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมานำเสนอในมุม Automation บ้างครับ
ครับ ถ้า Automation วันนี้เนี่ย embedded ด้วย AI เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในส่วนของการ manage IT operation นะครับ
ครับ
หรือที่เราเรียกว่า AI Ops นะครับอ่าก็จะเป็น
อ่าครับ
framework ของการนำเอาข้อมูลนะครับ
ครับ
ใน IT Shop Operation ไม่ว่าจะเป็น logs จะเป็น infrastructure ต่างๆ หรือว่า application ต่างๆ
ครับ
เนี่ยเข้ามา correlate กันนะครับเพื่อจะดูว่ามันมี
ครับ
pattern อะไรที่มันจะเตือนเราล่วงหน้าว่าจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นไหมนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการนะครับได้ก่อนที่
ครับผม ครับ
incident จริงจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะลดเรื่องของ
อืมครับผม
outage ได้นะครับ
ครับ
หรือถ้าในกรณีที่ incident เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเรา identify root cause
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ take action ในการแก้ปัญหาได้รวดเร็ว ก็จะลดเวลาของการ
ครับผม
downtime ได้นะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ของ
อืม
AI Ops
แล้วถ้าเป็นในเชิงของ business process อะครับผม
ถ้าในส่วนของ business process ก็จะมี
ครับ
tool ที่มาทำเรื่องของการดู process ของลูกค้านะครับ
ครับ
เพื่อที่จะหาตัวที่สามารถที่จะ automate นะครับแล้วก็ได้
ครับ
value สูงสุดนะครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่สามารถหา process ได้ เราไม่รู้ว่า bottleneck มันอยู่ตรงไหนนะครับเราอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ถูกนะครับวันนี้ก็จะเป็น
อืม ครับ ครับ
tool ที่มี ai embed ตรงนี้เหมือนกันครับ
อืม ครับผม โอเคครับ ก็ในไหนๆคุยถึงเรื่อง business process แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะพลาดไม่ได้เลยคือเรื่อง sustainability อันนี้มีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจในมุมของ ไอ บี เอ็ม บ้างครับ
ก็จริงๆ ไอ บี เอ็ม อาจจะมี approach ในแง่ของ sustainability นะครับอยู่สาม
ครับ
อันนะครับ
ครับ
อันแรกเนี่ยก็คือเราสามารถให้คำปรึกษาลูกค้านะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ set up goal ของ sustainability ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ว่าเป้าหมายขององค์กรเนี่ย
ครับ
ต้องการต้องการที่จะ achieve อะไรนะครับซึ่งอันนี้เราทำร่วมกับ
ครับผม
ไอ บี เอ็ม Consulting แล้วก็ Business Partner ของเรานะครับเพื่อที่จะ
ครับผม
set goal ตรงนี้นะครับและอันที่สองพอมี goal แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำ
ครับ
baseline เพื่อที่จะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยองค์กรต่างๆเนี่ยในมุมของ อี เอส จี ในมุมของ
ครับ
sustainability เนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเรามี
เป็นยังไงอยู่ ครับผม
goal เรามี baseline เราก็จะเห็น
ครับ
gap
ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะบอกว่ากระบวนการที่จะ achieve goal ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เราจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างเราจะ operationalize พวกนั้นยังไงนะครับซึ่งอันก็จะนำมาสู่ของอันที่สามนะครับก็จะเป็น
ครับผม ครับ ครับ
solution ต่างๆนะครับ
อืมครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจเนี่ย operate อยู่ใน industry ไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของโรงงานเรื่องของผู้ผลิตเนี่ยก็อาจจะไปดูเรื่องของการบริหารจัดการกระบวนการผลิตการใช้ renewable energy นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อาครับ
หรือการยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์การทำ predictive maintenance พวกนี้ก็จะทำให้มีส่วนช่วยให้เรา
ครับ ครับ
achieve goal ของความยั่งยืนได้นะครับ
ครับผม
หรือถ้าเป็นองค์กรที่ใช้คอมพิวเตอร์ resource มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
infrastructure ใน data center ของตัวเองหรือ
ครับ
cloud infrastructure นะครับทำยังไงที่จะ
ครับ
optimize และ streamline resource พวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ทำยังไงที่เราจะใช้ resource พวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
แล้วมันก็จะลดจำนวน power consumption นะครับลดจำนวน
ครับ
carbon footprint ได้
ครับ
นะครับอันที่สามก็จะเป็นในส่วนของ supply chain
ครับ
นะครับ value chain ต่างๆเนี่ยทำยังไงที่เราจะ work กับ ecosystem partner นะครับเพื่อที่จะ
ครับ
optimize เรื่องของ sustainability goal ด้วยครับตรงนี้เราก็มีมี
อืม
tool set มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยครับ
ครับผม และสุดท้ายก็คือไม่ว่าใช้เทคโนโลยีใดก็ตาม เรื่องของ Cyber Security ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน ครับ
ครับ
อืมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับก็ตอนนี้ก็เป็น topic นะครับในในในทุก
ครับ
boardroom discussion ผมว่านะครับเรื่อง
ครับ
cyber resilience นะครับคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะเอา
ครับ
AI เนี่ยเข้ามาช่วยว่าเราสามารถคิดเหมือนกับแฮกเกอร์หรือคิดเหมือนกับคนร้ายนะครับว่าเขาจะมาสแกนดูไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
infrastructure จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ว่ามันมีช่องช่องโหว่ตรงไหนบ้างที่เขาจะเข้ามานะครับแทนที่เราจะเป็นฝ่ายป้องกันอย่างเดียวตอนนี้เราเป็นฝ่ายที่ว่าเฮ้ยเรามองว่าถ้าเราจะเจาะเราเจาะยังไงเพื่อที่จะได้อุดืรูพวกนั้นได้
ครับ อ ม ครับผม
นะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือว่า คอนเซปต์ของ Zero Trust นะครับก็คือเราจะต้องมีการตรวจเช็คตรวจ
ครับ
authenticate นะครับทุกครั้งที่จะ
ครับ
access ข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับ
ครับผม
โดยการ assume ไว้ก่อนเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่เชื่อใจไว้ก่อน
ครับ
นะครับเหมือนเราอยู่บ้านเนี่ย assume ว่าไอ้คนที่เข้ามาบ้านเราเราต้อง verify ทุกครั้งนะครับการใช้
ครับผม
tool ต่างๆ เพื่อที่จะ create data copy ที่เรามั่นใจว่าสามารถเอามาใช้งานได้นะครับหลังที่เจอ
ครับ
ransomware attack แล้วก็ recover ได้เร็ว ตรงนี้เราก็มี
อืม
มี tool หรือว่ามี solution ที่ช่วยลูกค้าตรงนี้ครับ
ครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ ไอ บี เอ็ม นำมาเล่าให้กับลูกค้าแล้วก็partner ของ ไอ บี เอ็ม ฟังกันในงานของ ibm Solution Summit ปีนี้
ครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจ solution ไหนยังไงก็ติดต่อทีมงาน ไอ บี เอ็ม ได้เลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ